กล่องสุ่มเสื้อลายเซ็นนักฟุตบอลระดับโลก อันนี้เป็นกล่องสุ่มนะครับที่เพิ่งซื้อมา อ่าถือว่าเป็นครั้งแรกนะที่ซื้อแบบสุ่มนะ ปกติผมก็มีเสื้อลายเซ็นนักฟุตบอลก็พอประมาณนะครับผม ก็ทีมรักก็แมนยูก็มีหลายคนนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบการซื้อที่เรารู้อยู่แล้วนะว่าเป็นนักเตะคนไหน ไปซื้อโดยตรงบ้างประมูลในเพจอะไรอย่างเงี้ยมาบ้างนะ ก็จะแบบไม่เคยซื้อแบบสุ่มเลยนะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการลองสุ่มครั้งแรกนะ เพราะว่าผมตามหาพวกลายเซ็นกานาโชแล้วก็ เมสซี่ มันไม่เจอใครมาลงประมูลหรือว่าไม่เจอเพจไหนมาลงขายนะผม หรือว่าถ้ามาลงขายเนี่ยอย่างเมสซี่ก็ สี่หมื่น กว่าบาทเกือบ ห้าหมื่น ก็ไม่ไหวเนาะ ก็เดี๋ยวจะมารอลุ้นดูนะ เพราะว่าเห็น PBidding ก็มีตัวไฮไลท์หลายตัวนะ เพจ เขามีลงไว้ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าตัวนะ แต่ตัวไฮไลท์เนี่ยมันก็จะมีแบบเมสซี่โรนัลโด เออฮาเลนเดอะบอยยามาล ใครอีกอะ เอ่อเอนดริกพาเมอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือซะว่าถ้ามันได้แบบ สักประมาณยามาลหรือว่าฮาแลนด์เนี้ยมันก็จะ เออก็ยังชั่ว แต่ถ้าแบบว่าเป็น no name เลยก็ถือว่า ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปขายต่อเอา <laughs> ขาดทุนหน่อยไม่เป็นไร แต่อยากลุ้นน่ะ อยากลองประสบการณ์การลุ้นครั้งแรกว่ามันจะมี feel ยังไงนะ เอาเว้ย ตัวละ เก้าพันเก้าร้อย นะ ก็เลยเอามาสักสองตัวนะ สองในเจ็ดสิบหก อันดับแรกตัวแรกเลยอยากได้เมสซี่ ถ้าไม่ได้เมสซี่ก็ใครก็ได้นะครับ บางคนก็อาจจะอยากได้โรนัลโดนะ ผมแฟนแมนยู พอดีโรนัลโดมีแล้ว ก็เลยไม่ไม่วอนเท่าไหร่นะครับ อยากได้เมสซี่มากกว่านะ ถ้าไม่ได้เมสซี่ ก็เป็นนักเตะแมนยูแบบ ดังๆหน่อย แต่บรูโน่เฟอร์นันเดสมีแล้วก็ ไม่เอาดีกว่า ขอเป็น กานาโช อะไรเงี้ย มา สองกล่อง เอ้ย ถ้าไม่ได้ เมสซี่ถ้าไม่ได้โรนัลโด กานาโชก็ขอ ยามาลแล้วกันนะ กำลังดัง น่าจะมีอนาคต ไปต่อไปต่ออนาคตก็ น่าจะพอมีกำไรอ่า แกะเลยแล้วกัน เจ็ดสิบหกคนเจ็ดสิบกว่ากล่องเนี่ย นักเตะเกรด B-boy ก็ทั้งนั้นแหละมีเกรด A ก็ ผมว่าไม่น่าเกิน สิบตัว นะ อ่ะ กล่องแรกจาก PBidding ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท โอ้โห มาขาวๆแบบนี้ ขอขอลุ้นหน่อยนะครับ เมสซี่แม่งหนึ่งในเจ็ดหกแม่งน่าจะยาก เมสซี่มีสองตัว เมสซี่มันมีเมสซี่อาร์เจนกับเมสซี่บาซ่า ก็ อันไหนก็ได้แหละ เป็นเมสซี่ เสื้อแดง เอาเสื้อแมนยูจำได้เลย ปีไหนจำไม่ได้นะครับ ไม่แม่น แต่เสื้อแมนยู แมนยูแม็กควายแม็กควายมีแล้วไม่เอานะ เบอร์ โอ้โห เบอร์สิบ เบอร์สิบหรือเบอร์สิบแปดวะ เบอร์สิบอ๋อสิบแปด โอเคเขายังชั่วก็พอได้แหละ บรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ อ่ะ เบอร์สิบแปด ก็ แต่มีแล้วอะ ก็โอเคนะ เผื่อมีใครสนใจก็ เดี๋ยวก็เดี๋ยวปล่อยไปตัวหนึ่งแล้วกันครับ เดี๋ยวดูก่อนปล่อยตัวไหนนะ อ่า เบอร์สิบแปด น่าจะเป็นปีแรกๆของบรูโน่นะเสื้อตัวนี้ เสื้อตัวนี้ จะเซ็นแท้อยู่แล้วนะ นี่ ไปตัวที่สองต่อ ตัวที่สอง ตัวแรกก็ถือว่า กลางๆโอเค ค่อนข้างทางดี อย่างน้อยก็เป็นแมนยู ก็ยังดี ถือว่าหายากระดับหนึ่ง โอ้ยเมสซี่ สองในเจ็ดสิบหก สองในเจ็ดสิบหก เมสซี่หน่อยวะ ขาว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 แบบนี้ ยาเมา เมสซี่หรือยาเมาหรือโรนัลโดโอ้โหโรนัลโด หวังสูงไป ดูเสื้อเสื้อสีขาวขาว ขาวขาว ไอ้เชี่ย ขาวขาวแบบนี้ พอดีผมก็เล่นเสื้อบอลนะก็คือแบบว่า ค่อนข้างแบบ จำแบบ detail ของแต่ละตัวได้เลยว่ามันเสื้อของทีมไหนแต่ปีเนี่ยอาจจะไม่เป๊ะแต่เสื้อทีมไหนเนี่ยเห็นนิดเดียวก็รู้ละ อันเนี้ยผมแง้มมันนิดเนี้ย มันมีสิทธิ์เป็นอาร์เจนตินานะ เอ้ยแต่ว่าไม่ใช่ละ มาดริด เป็นแถบขาวดำ นะแถบขาวดำไม่อยากดูข้างหลัง ซองมันโปร่งแสง ซองมันโปร่งแสงแต่ว่ามัน มันเป็นแถบขาวดำ อาดิดาสอะ อาเจนเป็นไปได้ปะวะ อาเจน ถ้าอาเจน ถ้าอาเจนจะไป ทำอะไรดีอะ ทำบุญแล้วกัน <laughs> จะไปทำบุญ จะไปทำบุญไปไหว้พระอาเจน อาเจน มาดริดเหรอ มันจะเฮงไปแล้วถ้าอาเจนไม่น่าใช่ เจือนละหน้ากู เจือนละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ ดูทีมก่อน Adidas นั่นไง Adidas Adidas โอ้โห ฟีฟ่า ลินมาดริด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  เฮ้ยซีดาน ซีดานเห็นแวบๆว่ามี ยามยามาลบาซ่า เอนริกเหรอ ซีดานแล้วกัน ดูเสื้อปีก่อนโอ้เสื้อปีเก่า เสื้อปีนี้ รุดฟาน ลาอู คาร์ลอส กูตี โอ้มันก็หลายคนนะ เปิดไปเลย มาดริดปีเก่า ลาอูลกอนซาเลส ลาอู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 ราอูล คันนาวาโร อ๋อโอเค บอลลงดอ บอลลงดอนะคันนาวาโร เอ น่าจะเป็นกัปตันทีมชาติเดลลี่นะไม่แน่ใจว่าเป็นกัปตันหรือเปล่านะครับอ่าเป็นลายเซ็น ของคันนาวาโรนะครับ โอเค ผลประกอบการรอบนี้นะ อุดหนุนไปสองตัวถึงจะไม่ได้เมสซี่ไม่ได้โรนัลโดไม่ได้ยามาล หรือแบบซูเปอร์สตาร์นะแต่ก็ได้นักเตะในดวงใจนะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดส นี่ นะครับ ใครสนใจก็ติดตามเพจของเขานะ PBidding ไม่ได้ค่าโฆษณาด้วย ซื้อจริงนะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเก็บตัวไหนจะปล่อยตัวไหนนะครับโอเคแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ